อ่ะก็กลับสวัสดี เอฟ ซี พี่ป้านะอ่ะทุกคนนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ทั้งหลายสุขุสุขคนนะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับผมวันที่ ยี่สิบแปดก็มาสรุปนะครับบนรัฐบาลไทยนะครับมาสรุปให้พ่อพ่อแม่แม่ทั้งหลายผู้ใดที่ตามนะครับผมอย่าอย่าอย่าลืมอย่าพลาดนะครับเพราะว่าล่างสรุปไปเรียบร้อยนะครับผมก็ฟันที่หนึ่งนะครับล่างผมฟันหนึ่งนะครับหนึ่งตัวเดียวบางคนถามสรุปเน้นอะไรเน้นหนึ่งตัวเดียวแหละผมพูดอยู่นะเออหนึ่งหนึ่งสามเออเด่นที่สุดนะครับล่างนะก็ไปไล่ดูคลิปนะล่างผมสรุปให้แล้ววันสองวันก่อนส่วนวันนี้วันที่ยี่สิบแปดนะก็มาถึงสรุปบนนะก่อนที่พรุ่งนี้จะลงออมสินให้นะครับบนนะครับรอบนี้เราได้ตัวเลขตัวไหนที่น่าจะมานะครับผมมีความมั่นใจมากนะรอบนี้บนนะมันไม่เหมือนรอบที่แล้วนะรอบนี้ผมรู้สึกว่าหลายๆสูตรมันมันมันอะไรนะมันเอ็นเอียงมาทางที่ผมจะลงอ่ะเออมันเอ็นเอียงมาทางนี้หลายสูตรที่ทำมานะครับอ่ะมาดูเลขในตารางก่อนจะมีอะไรบ้างนะครับเลขในตารางจะประกอบไปด้วยศูนย์สอง สาม ห้า เจ็ด เก้า หกตัวนะครับครบไหมศูนย์ สอง ห้า เก้า สาม เจ็ด ศูนย์ สอง สาม ห้า เจ็ด เก้า นะครับนะหลักร้อยนะประกอบไปด้วยอะไรหลักร้อยก็คืออยู่ที่สาม สี่ ห้าอยู่แล้วนะครับหลักร้อยคือสาม สี่ ห้านะจากสูตรหลักสิบล่ะหลักสิบบนนะครับรอบนี้มันจะอยู่ที่เลขเจ็ด เก้า ศูนย์ครับหลักสิบอยู่ที่เจ็ด เก้า ศูนย์นะครับอ่ะมองอยู่ประมาณนี้นะครับเจ็ด เก้า ศูนย์ส่วนหลักหน่วยนะครับจะประกอบไปด้วยศูนย์หนึ่ง สอง สาม นะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สามหลักสิบ อ่าหลักสิบผมจะเน้นที่เจ็ดกับเก้าเป็นหลักนะครับ ส่วนหลักหน่วยก็แล้วแต่ ส่วนเด่นสองตัวรอบนี้จากสูตรนี้เลยนะครับ เด่นสองตัวนะครับ นี่อันนี้คือสูตรหลักหน่วยบนที่ เอ่อผมทำดูจากสถิติวันเอ่อเดือนกุมภาพันธ์นะครับมันมาดีเนาะห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ด หนึ่งสามก็มาหกสาม สามห้าก็มาเก้าห้า แปดศูนย์ก็มาศูนย์ศูนย์ เจ็ดเก้าก็มาเจ็ดเจ็ดรอบนี้ไม่ได้ศูนย์กับสองนะครับเพราะฉะนั้นหน่วยบนก็จะเน้นที่ศูนย์กับสองเป็นหลักนะครับหลักหน่วยนะ ศูนย์กับสอง ส่วนหลักสิบเน้นที่เจ็ดกับเก้าหลักหน่วยศูนย์กับสองนะครับหลักร้อย สาม สี่ ห้าค่อยว่ากัน นะครับรอบนี้สองกับสามเด่นบนล่างนะแต่บนตรงนี้หลักหน่วยบนอย่างเดียวได้ศูนย์กับสองนะเพราะฉะนั้นเน้นที่ศูนย์กับสองเลยนะครับหน่วยบนเนาะ ก็น่าจะมาหรือเปล่า อ่าเลขเด่นวันอาทิตย์นี่เด่นวันอาทิตย์ได้อะไรศูนย์ หนึ่ง สองเน้นที่บนนะครับรอบนี้ชนที่สองตัวเดียวนะครับ สิบหน่วยบนล่างคือสองกับสาม สิบหน่วยบนศูนย์ หนึ่ง สองเห็นไหมศูนย์ หนึ่ง สองไม่มีสามเนี่ยเลยผม ตอนแรกผมเอ็นเอียงไปทางสามอยู่นะแต่มันไม่มีสามสูตรสแบงสเลเต้ชนอะไรแปด เก้า หนึ่ง แปดติดดับสิบหน่วยนี่ แปดผมไม่มีนะครับติดดับสิบหน่วยก็ถ้าดับเอาอยู่ก็คือไม่มีแปดก็จะมีเก้ากับหนึ่งนะครับเก้าเห็นไหมอ่า เด่นบนตัวเดียวเด่นบนตัวเดียวมันได้อะไรมันได้สามนะครับสูตรเก่า หลังจากที่หลุดงวดที่ได้ห้ามันหกนะครับแล้วกลับกลับมาเดินเจ็ดวันนี้ได้สามผมมองสามสวยมาก เด่นบนสามตัวสูตรนี้รอบที่แล้วเข้าที่เลขเก้านะครับรอบนี้สาม สี่ ห้าเห็นไหมชนหลักร้อยนะครับ อ่าแล้วนี่ล่ะ สิบหน่วยบนได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะก็ไปชนกับสูตรนี้คนละสูตรกันนะ นะเจ็ดกับเก้า นะ เนี่ยอันนี้คือสิบหน่วยบนนะหนึ่ง สอง สาม สี่อันนี้ได้เจ็ดกับเก้ามันไม่ชนจับคู่ได้เจ็ด สอง อันนี้แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งชนแปดไม่มาแต่มาหก ศูนย์นะครับ อันนี้จับคู่เก้า ห้าอันนี้สอง ห้าเนี่ยเห็นไหมชนห้ามาชนสี่อ่า สิบหน่วยบนที่เดินดีตอนนี้ก็คือวิ่งบนสองตัวจากสูตรอวตารสูตรสแบงนะครับที่ผมทำหลักแสนคูบวก เก้า คงที่นะ สองกับสี่มาสี่ ห้า สามกับห้ามาห้า สอง สามกับห้ามาเก้า ห้า หกกับแปดมาศูนย์ หก เจ็ดกับเก้ามาเจ็ด สองงวดนี้ได้เจ็ดกับเก้า ตัวไหนจะมาล่างอวตารสแบงเจ็ดกับเก้างวดนี้ฟัน ฟันไปเลยนะครับว่า สิบหน่วยบนรอบนี้บนให้วิ่งอะไรผมให้เด่นไปที่เก้า รองเจ็ดนะครับ นะครับ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้ากับเจ็ดนะครับ เก้า เอ็กซ์ เจ็ด เอ็กซ์ ครับ เด่นที่สุดคือเลขเก้าครับ นะก็เลือกเก้าลองเจ็ดแล้วกัน นะครับอ่าเก้าลองเจ็ด โอเคนะ เด่นเก้ากับเจ็ดวิ่งสายวิ่งคือเก้า เจ็ดอันนี้คือเลขในตารางจับวินสองเน้นสองตัวเป็นหลักสามตัวอาจจะมานะครับ ไม่มีสี่เห็นไหมผมใส่แค่นี้เอง อ่าทีนี้มาดูชุดสองตัวที่ผมจับให้นะครับผมให้เก้ากับเจ็ด ถ้าเก้ามาเก้าอะไรได้บ้าง ผมให้แค่นี้เลยนะครับ เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสามนะครับ เก้าหนึ่ง นะ ถ้าเจ็ดมาก็จะเป็นชุด เจ็ดศูนย์แล้วก็ เจ็ดสามนะครับ ส่วนตัวรองมีไหมนะครับตัวรองวิระวังเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดด้วยนะใครจะเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด ตัวรองผมว่าเก้าสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่นะครับมีเปอร์เซ็นต์มาไหม นะผมให้เป็นตัวกันก็แล้วกันนะ อันนี้เด่นแล้วล่ะตัวกันก็คือชุดนี้ แต่มีเปอร์เซ็นต์น้อยอะ ตัวกันนะครับ เก้าสี่ เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่งนะครับ เก้าสี่ เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่งก็ระวังเจ็ดเก้าด้วยนะ เจ็ดเก้า เก้าเจ็ดเพราะว่าสูตรสองตัวผมได้เจ็ดเก้าด้วยอ่ะ <laughs> มันมีเจ็ดเก้าด้วยเผื่อเข้ามาคู่นะครับอันนี้คือ เอ่อมันจะเป็นเจ็ดเก้าและเก้าเจ็ด เจ็ดเก้าครับ ตัวกันนะเพราะว่าสูตรหน่วยมันไม่มีเจ็ดกับเก้านะ อันนี้เผื่อเด่นเข้ามาคู่เก้าเจ็ดตัวกันเก้าสี่ เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบชุดแต่ นะครับผมเน้นให้หกชุดนี้นะครับน่าจะมาที่บนนะครับ เด่นที่สุดของสองตัวก็คือ เก้าสอง เก้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ เก้าสาม เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เจ็ดศูนย์ก็ระวังเจ็ดสาม ด้วยนะครับคิดว่าเปอร์เซ็นต์มามีไหมเออมีอยู่ สูตรสิบหน่วยบน เอ่อเด่นวันอาทิตย์นะมันมาดีนะมันเดินมาสิบกว่างวดเลยนะมันไม่มีสามนะมันมีศูนย์ หนึ่ง สองนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะเน้นที่ศูนย์กับสองเป็นหลักนะเจ็ดสามถ้าใครชอบก็จัดไปด้วยนะครับอย่าลืมหกชุดนี้ผมไม่อยากให้ทิ้งเลยนะหกชุดส่วนตัวกันใครจะเลือกเอ่อเอาแค่บางตัวก็ได้นะครับเก้าสี่ เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้าคือเปอร์เซ็นต์มามันมีน้อยแต่ถ้าตัวเปอร์เซ็นต์ที่เด่นที่สุดก็คือหกชุดนี้นะครับเก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสามเน้นเก้า เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม ลองเก้าหนึ่งเพราะว่าหนึ่งไม่ไม่ไม่มันไม่เดินมาตั้งนานแล้วสิบหน่วยนะครับ ก็กันกันไว้แล้วก็เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดสองไม่มีเพราะตัวเก่า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสามนะระวังตัวนี้ด้วยเจ็ดสาม อ่ะตามนี้เลยนะครับส่วน สามตัวผมจับให้แบบนี้นะครับ สามตัว วางไปที่ สามเก้าศูนย์ สามเก้าสอง สามเจ็ดศูนย์ ห้าเก้าศูนย์ ห้าเก้าสอง ห้าเก้าสามแล้วก็ เอ่อ หลักร้อยรอบนี้ไม่มองสี่เลยผมมองที่สามกับห้านะหลักร้อยผมว่าเด่นที่สาม กับห้านะครับสามกับห้านะ สามกับห้ามีสิทธิ์ถ้าสี่มาเสียดายมาก <laughs> สามเก้าศูนย์ สามเก้าสอง สามเจ็ดศูนย์ตัวที่เด่นที่สุดนะครับก็คือ สามเก้าสอง สามเก้าศูนย์ นะครับสามเก้าสอง สามเก้าศูนย์ สามน่าจะมีจากเลขวิ่งตัวเดียวอะเลขวิ่งตัวเดียวแล้วก็สถิติกุมภาพันธ์มันมีสอง สาม แล้วอะไรอีกวันอาทิตย์ก็มีสอง สามที่มันเด่นและมันชนที่สองนะครับแล้วก็สามเก้าสองเนี่ยผมชอบนะครับ เออสามเก้าศูนย์ สามเก้าสอง ห้าเก้าสอง นะครับห้าเก้าสองเด่น อีกชุดหนึ่งนะครับ ห้าเก้าศูนย์ นี่แหละ นะเพราะว่าหลักหน่วยมันหลักหน่วยมันได้อะไร หลักหน่วยจากสถิติเดือนกุมภาพันธ์มันได้ที่ศูนย์กับสองอ่ะ เออมันได้ศูนย์กับสองอ่ะเน้นที่สามเก้าศูนย์ สามเก้าสอง ห้าเก้าศูนย์ ห้าเก้าสองนะครับก็ประมาณนี้ เน้นเก้ารองเจ็ดถ้าเจ็ดมาก็คือ นี่แหละสามเจ็ดศูนย์ ห้าเจ็ดสาม ห้าเก้าสามนี่แหละหนึ่ง สอง สาม สามชุดแต่ถ้าสี่ชุด อันนี้เป็นตัวเน้นนะครับก็คือเน้นสี่ชุดนี้นะครับผมให้เด่นที่สี่ชุดนี้เลย สามกับศูนย์ส่วนชุดวัดใจเม็ดเดียวค่อยว่ากันนะครับวัดใจผมมีให้แน่นอน นะผมมีเวลาวันอาทิตย์อาจจะวัดใจให้ว่าดีแต่ตอนนี้ผมปล่อยสี่ชุดนี้เด่นที่สุดนะครับสามเก้าศูนย์ สามเก้าสอง ห้าเก้าสอง ห้าเก้าศูนย์นะครับ นี่อันนี้ก็คือเด่นที่สุดเก้าศูนย์ เก้าสองนี่สองชุดนี้จะเด่นที่สุด เจ็ดศูนย์นะครับสามชุด เก้าสามมีอีกชุดหนึ่งนะครับ เน้นเก้ารองเจ็ดนะครับอันนี้ผมเด่นที่เก้านะครับ นะเก้ารองเจ็ด อ่าเสื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้ากับเจ็ดถึงเจ็ดถึงจับเก้าเจ็ดให้ด้วย เจ็ดเก้าให้ด้วยชุดสองตัวมันมีเก้าเจ็ด เจ็ดเก้าด้วย อ่ะกันให้สิบอันนี้อันนี้ถ้าไม่เอาหมดเลือกเอาตามสบายนะใครชอบชุดไหนแต่หกชุดนี้ผมไม่อยากให้ทิ้ง เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสามกลับตัวด้วยนะครับเก้าหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดสามกลัวมาศูนย์เก้าแต่เก้าสองคิดว่าน่าอาจจะมาตรงๆเข้ามาเก้าสอง เก้าสามอาจจะมาตรงๆเจ็ดศูนย์ เจ็ดสามนี่อ่ะตามนี้เลยนะครับ สำหรับใครที่ เอ่อลุ้นรัฐบาลไทยนะครับถ้าถ้าไม่หลุดนะครับวิ่งสองตัวผมเข้าก็คือเจ็ดกับเก้า นะครับวิ่งบนสองตัวสูตรนี้นะครับก็คือมันมาสิบหน่วยบนนะครับ ล่าสุดมันเจ็ดเก้าใช่ไหมงวดนี้มันอาจจะเนี่ย เห็นไหม เจ็ดเก้ามันอาจจะทิ้งเก้ามาที่หลักสิบผมว่านะ เก้ามาหลักสิบจะอยู่ที่เจ็ดกับเก้านี่แหละนะครับหกเจ็ดแปดเก้าอยู่ที่หลักสิบหกเจ็ดแปดเก้า แต่แปดผมติดดับผมก็เลือกเจ็ดเก้าศูนย์นี่แหละมานะครับสำหรับสิบก็เน้นที่เจ็ดกับเก้าเป็นหลักร้อยสามกับห้า สิบ เจ็ดกับเก้าหน่วยศูนย์กับสองเป็นหลักนะครับสามนี่สามนี่ผมวางไว้ตัวที่อยู่ที่หลักร้อยเน้นที่สุดหลักร้อยนะครับรอบนี้ถ้ามาเก้าสามคือเก้าสามอ่ะมันจะมามันจะขัดแย้งกับสูตรเอ่อเด่นวันอาทิตย์ นะเด่นวันอาทิตย์ แล้ว เลขเอ่อหน่วยบน หน่วยบนของกุมภาพันธ์มันก็ได้ศูนย์กับสองด้วยมันก็ชนกับเด่นวันอาทิตย์เน้นบนอ่ะศูนย์ หนึ่ง สองเห็นไหมศูนย์ หนึ่ง สองมันก็ชนที่ศูนย์กับสองเพราะฉะนั้นสามอาจจะมาที่หลักร้อยได้นะครับเนี่ยมัน มันเคยมาคู่อย่างเงี้ยก็คือร้อยด้วยหน่วยด้วยสิบด้วยอะไรเงี้ย สามเก้าสอง นะสามเก้าศูนย์ ห้าเก้าศูนย์ ห้าเก้าสองในสวยสี่ชุดนี้นะครับ ฝากไว้พิจารณาก็แล้วกันว่าชอบไหม เม็ดเดียวเดี๋ยวผมมีให้แน่นอนว่าผมชอบอะไรเป็นพิเศษชุดเม็ดเดียว นะครับอันนี้เอาสี่ชุดไปก่อนนะครับแล้วก็สองตัวเนี่ยเด่นที่สุดก็คือสี่ชุดนี้หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเน้นเก้า เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสามแล้วก็เจ็ดศูนย์ นะครับเจ็ดศูนย์ เจ็ดสามถามว่าเด่นไหมก็ ขัดแย้งกับไอ้ตรงเน้นบนสิบหน่วยนี่แหละมันไม่มีสาม นะก็แต่คำผมก็วางไว้ว่าสามน่าจะมีตัวหนึ่ง สามผมว่ามี เก้าตัวหนึ่ง สามกับเก้าเด่นที่สุดนะครับ นะสามเก้าอะไรแค่นั้นแหละ สามเก้าอะไรเด่นที่สุดนะครับ จะเป็นสามเก้าศูนย์ไหมสามเก้าสองไหม เออ <laughs> นั่นแหละประมาณนี้เดี๋ยวรอชุดวัดใจผมจะวัดใจอะไรให้นะครับผม เนาะรอแป๊บหนึ่งรอราวคืนนี้ เนาะอ่ะสำหรับวันนี้ สรุปให้เรียบร้อยนะครับซื้ออะไรก็ได้ขอมีเก้ากับเจ็ดนะครับเน้นเก้าลองเจ็ดนะผมเน้นเก้าตัวเดียวนะครับจะเป็นเก้าอะไรแค่นั้นแหละ แย้มนิดนึงสามน่าจะมีมา เก้าน่าจะมีมาเออประมาณนี้แหละโชคดีนะ